สุดน่าจะสามสี่วันนะครับลุง
น่าประมาณนั้นนะประมาณสองสามวันเดี๋ยวต้องไปถามอีกทีหนึ่งก็ ตอนนี้ก็เตรียมตัวครับ เตรียมตัว
ได้ครับ
บัตรประกันต้องมีนะ
โอเคครับลุง
เรื่องลูกจะทำยังไงบอกใจให้เริ่มสู้ โอ้ไอสัตว์ ใครวะเนี่ย
ขอโทษครับลุงเห็นลุงอยู่ข้างรถ
ลุงสวัสดีครับ
เออ
ใส่สูทใส่สูทใส่ผ้าคอก็หายหนาวกันนะ
ใช่ เอ๋ว ทำไมอ่ะ
ลุงสวัสดีครับ
เขาเรียกว่าแต่งตัวมีสไตล์
โอเคทำไมผมนี่
อะไร
ป่านึกว่าคุยโทรศัพท์
ครับลุง
เป็นไงบ้างทำอะไรอยู่
กำลังตีลิงครับลุง
ตีลิงแล้วคุย
ครับ ครับ
แล้วตัดสินใจดีแล้วใช่ป่ะ
ดีแล้วครับลุง
เอาจริงๆนะผมยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับคุณด้วยซ้ำนะ
เอ่อก็อยากให้ลุงลอง เปิดใจดูครับลุงเดี๋ยวคุณอาจจะ
ผมกลัวคุณจะมีผมผมมองว่าตอนนี้มันมีแก๊งผมคนหนึ่งไงชื่อลาวาซึ่งซึ่งมันก็มีความผูกพันกับ กับแก๊งเก่านะผมคิดว่าคุณน่าจะมีตรงนี้หรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ
ตอนนี้ ตอนนี้ตอนผมมีใจแล้วลุงแต่ลุง
แล้วแล้วเรื่องความสัมพันธ์ของแก๊งเก่าอะครับ
ไม่มีแล้วครับ
เชิญหน้าบ้านเลยครับ เฮ้ยเดี๋ยวมาเดี๋ยวมีสมาชิกใหม่มาคนนึง
ครับ
เอ้ย เอ๊ะ
เดี๋ยวเช็คชื่อก่อนเลยว่าใคร
สมาชิก
แต่ตอนนี้ลุงต้องเช็คชื่อก่อนปะ
ทะเบียนราษฎร์พร้อม
ได้เช็คชื่อ
รูปเลยครับเข้ารูปเลยครับเข้ารูปเลยครับเข้ารูปเลยครับ
เข้ารูปเลยเข้ารูปเลย
นั่งเลยนั่งเลยตามรูปเลยจุก
ตามเลย
เชียไทย
ตามรูป
โดน
ไทย
ดูตีนด้วยดูตีนด้วย
ไอ้ไทยไอ้ไทยเอาเท้าไว้ตรงลุงครับ
ไอ้เฮียนี่ทะลึ่งหน้าไอ้สัตว์
ใช่ครับไอ้ไทยครับ
แล้วแถวแถวหน้าไม่ไปแถวหน้าล่ะ
โห
แถวหลังจะยืน
พี่ตี
ลืมลืม
แถวแถวหลัง
ผมอยู่แถวกลาง
พี่ตีน้องโดนอีกแล้ว
คอมผมก็จะวิ่งร้อยลุงตอนเนี้ย
มันเป็นธรรมดา มันวิ่งอย่างนั้นเลยอะ
ร้อยหนึ่งนะลุง
ใช่ร้อยหนึ่งกู
ใช่เหรอลุง
ใช่ใช่ใช่
ไม่ไม่นะ
ไม่แค่ตรงนี้แค่ตรงนี้
วิ่งทีหกสิบนะ
แค่ตรงนี้
อ๋อเออตรงนี้ใช่ตรงนี้
แค่ตรงนี้แค่ตรงนี้
ตรงนี้มัน
เนี่ยกูเปิดแล้วเนี่ยวิ่งร้อยหนึ่งแจ็คมึงดู stream กูก็ได้ร้อยหนึ่งเหมือนกัน
ในบ้านอะทำงานหนัก
ไม่เป็นไรวะ
คอมเก่าคอมเก่ามึงไม่เห็นมีปัญหาเลยเฮียกูไม่เห็นมึงเปิด เอ พี เอส ดูเลยไอสัตว์
ไม่ได้การจอมันแหลกกันลุงผมแหลกจัดเลยตอนเนี้ย
ใช่หรอ
กิโลมึงก็ไปยืนตรงนู้น
แหลกแบบแหลกเลยอ่ะ
ไม่มึงลงมอดไง อาจจะเป็นที่มอด แล้วใครไปยืนข้างหน้าวะไอสัตว์ไทยมึงไปยืนรูปดิไอ้โง่
ผมจดชื่อไงครับลุง ผมจะ
อ่ะมามึงไปยืนข้างหน้าอ่ะมึงไปยืนข้างหน้าก็ได้อ่ะดูดิในรูปอะใครบ้าง
ได้
เดี๋ยวแล้ว
ให้กิโล
โดนอีกแล้วอะไรอะไรไทยมึงมึง
พี่พี่โชคในรูปพี่ไม่ยืนแบบนั้น
ไอ้
เอาตัดแผ่น
ในรูปพี่ไม่ยืนแบบนั้น
คอร์
กิโลมึงไปยืนข้างไอ้โชคก่อน
การ์ดจอไม่เป็นไร ซี พี ยู อ่ะอย่าวิ่งร้อยแจ็ค
ไม่ค่อยได้ยิน
ไปยืนก็ข้างไอ้โชคก่อน
โชคเหี่ยวะ
ในรูปผมตานี้
ตามสองเออตามสอง
ดูดิ
เตยอยู่เตยอยู่พี่โนตอนนี้ พี่โนไอจีไอจีเมื่อกี้มันออกไปไหน
ไหนไหน
ไอแวร์ครับผม
เอ้ยไหนไหนก็ไอ้นี่มาแล้วไปเรียกไอ้ม่วงมาด้วยพอดีเลยไอ้ม่วงอ่ะ
ใครอะไอ้ม่วงเหรอเดี๋ยวผมติดเออ
โทรเลย
ติดต่อไปเลย
ไหนๆก็จะรับคนเข้าแก๊งก็เพิ่มมาอีกสักสองสล็อต
โอเคฮะอาติบอกเดี๋ยวมาครับแจ็คอยู่
แล้วตีแคสแล้วตีแคสนับไปเลย
ฮัลโหล
อ่า
ไหน มาบ้าน เจ เค
เช็คคนขาดดีกว่าน้อยกว่า
ลุงเรียก
มีพี่โนพี่โนอยู่ไหมครับ พี่โนหนึ่งพี่โนสอง
ดีไหมเนี่ย
พี่โนสามครับไม่อยู่นะครับ จีเมื่อกี้ออกไป
ม่งกำลังมาครับ
ไอ้แวร์
อ่ะ
พี่ลายอ่ะ จุกจิกรอก่อน
ไอ้ไทยมึงเงียบไหมอะ
กำลังกำลัง
ขาดใคร
จีมาแล้วเนี่ย ขาดพี่โนตอนนี้ครับ พี่โนวาแวร์จุกจิกครับ
ไอ้วอลไอ้จุกไปไหนอ่ะ
แล้วก็พี่ลายครับ
สามคนเหรอ
สามคนครับผม
ตอนนี้มีกี่คนกี่คนนับดิ
หนึ่งสองหก
ฮัลโหลบอส
แปดสิบ
ยังไงพี่
สิบสอง
หายเลย
สิบสี่
โอเคเร็วๆพี่
สิบแปด
โทรตามเลย
ถ้าเป็นพี่ตีเป็นสิบเก้าครับ
ไอ้ก๊อตด้วยเปล่า
ก็เออนะ
มาดี
มาดีมาแล้วมาดีมาแล้ว เออเอ้ยน้าสกอตแกลาครับแกบอกแล้วครับ
ไปไหนอะลาไปไหน
แกไปทำธุระครับ
ธุระอะไร
แกบอกว่าไป
ต้องมีธุระด้วยออกบ้านกี่โมงกูให้มึงจดไว้ไม่ใช่หรอ
แล้วเขาไปต้องเขาลาตั้งแต่เมื่อวาน
ไม่มึงก็ต้องถามดิว่าลาเรื่องอะไร
ได้เลยครับลุง
เอาไก่ไก่เฮี้ยดีดีวะทำการพลาดไอ้เฮี้ย
เกลียนผมเลยครับ
ไปอยู่กับพี่มันอ่ะ
โอ้โห
จริงจริงจริง ไอพี่มึงโง่อ่ะไอ้ไทย
โอ้โห
ไปหาพี่มึงไงสัตว์
เชิร์ก
เออจะมีกู แต่มึงทำพลาดมึงต้องโดน
ใช่
มอง
ส่วนที่กูทำพลาดกูโดนอยู่แล้ว
ไอ้เฮี้ยม่วงมีเฮี้ยอะไรบ้างมึงอ่ะมานี่ดิ
เฮ้ยไอ้ม่วงเออสวัสดี
มีอะไรบ้างตอนเนี้ย
ลุง
ฮะ อ้าวเฮี้ยดิเยียบ
ปลาฉลามกับไม้มึงเปิดมึงเปิดมึงเปิดวง
พี่มีปลาฉลามกับไม้ครับ
มึงเขินอะไร
โชว์ดิโชว์ดิ
ควัก
ทำคนเดียวเลยเหรอมึงทำคนเดียวเลยเหรอเนี่ย
ใช่ครับ
เหี้ย
ปลาฉลามอยู่ในตู้ครับปลาฉลามอยู่ในตู้ แล้วก็บัตรประกันสองใบครับ
มันพร้อมลบ
เกตเกตแสนห้าแล้วครับ
เออพร้อมลบ
พร้อมลบอยากอยู่ตรงนี้ไหม
ความเก่งหรือเปล่า
อยากอยู่ตรงนี้ไหม
อยากครับลุง
งั้นก็ไปเปลี่ยนเสื้อมา
ต้องส่งชื่อป่ะครับลุง
กูส่งไปแล้วส่งไปเดือนนึงแล้ว
โอเคโอ้โห เช
ได้เวลา
เหี้ยเดบิวต์อ่ะเดบิวต์
โชว์ด้วยนะโชว์ด้วยนะบูทลมอ่ะในเทนนิ่งอ่ะ
บูทลม
โชว์บ้างเหอะ
ที่ฝึกมาที่ฝึกมาต้องใช้นะวันเนี้ย
ไม่ใช่เข้าหัวกูนะครับ
จัดไปจัดไป
ยังไงก็ได้ไม่โดนหัวกูอ่ะ
เออยังไงก็ได้อ่ะ
ไปขาด ไม่กี่คนแต่รอบ
ไอ้คนเนื้อใครอะลุงเซอร์ไพรส์อะเซอร์ไพรส์คนเนื้อ
น่ะ มาแล้วนะนาย
เจ๊เจ๊เจ๊ไอโจเซฟพี่ตีไอโจเซฟมา
สวัสดีครับ
เฮ้ย
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ของลุงอ่ะผมเพิ่งส่งรายชื่อแหวนไปต้องรออีกประมาณไม่รู้กี่วันนะครับจำไม่ได้อ่ะต้องไปถาม
เจ็ดวันมา
น่าจะสามวันสามวันแล้วตั้งแต่เราคุยกันครั้งล่าสุดอะกี่วันอ่ะ
คุยกันครั้งล่าสุดน่าจะสามสี่วันนะครับลุง
น่าประมาณนั้นนะประมาณสองสามวันเดี๋ยวต้องไปถามอีกทีหนึ่งก็ ตอนนี้ก็เตรียมตัวครับ เตรียมตัว
ได้ครับ
บัตรประกันต้องมีนะ
โอเคครับลุงเดี๋ยวไปฟาร์มเงินหาบัตรประกันอยู่นะครับ
โอเคตอนนี้ไปฟาร์มเงินอะไรคนเดียวก่อนเลยเราค่อยมาคุยกันอีกทีหนึ่งให้ครบได้แหวนก่อน
โอเคครับผม
โอเคครับ
ตัวไปหมกตัวไป
ครับ
แล้วเจอกันครับ
welcome welcome
พี่ไทยเนียนเลย
ขอบคุณครับเจอกันครับทุกคน
ครับผมเจอกันครับ
ครับเจอกันครับ
สวัสดีครับ
แหว่งคอทำไม
ตอนนี้สล็อตเรามีกี่คนละ
ไม่
เอ่อเพิ่มมาอีกก็เป็น
มาอีกสอง
ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดจะเต็มอีกสอง
ขาดสองใช่ไหมครับเต็มสามสิบ
ไอ้เหี้ยเนิร์ดไปทำสูตรดำใช่ไหม
ใช่ครับ
ไอ้ครับ ไอ้นะลุง
ไอ้เนิร์ดอะ
เนิร์ดไหนลุง
แน็กน้องพี่
น้อง
เนิร์ดเนิร์ด
พี่ เซิร์ฟ
อ๋อใช่ใช่
เดี๋ยวไปกระทืบมัน เดี๋ยวรอก่อนจบอันนี้ก่อน
ได้เลย
ไปนอนอะไรให้พร้อม
ไม่ต้องเสือกกับชีวิตกูอะ
เออ
จะปากดีเด็กเหี้ย
เดี๋ยวไอ้สองคนนี้ค่อยเตรียมบททดสอบให้มันฮะ ทีเดียว ยังไม่ได้เข้าเต็มตัวครับ เดี๋ยวเตรียมบททดสอบให้ทำ ต้อนรับสมาชิกอีกสองคนครับ
ขออนุญาตนอนด้วยนะจุก
สองคนตะกี้โอเคป่ะพวกมึงอะ
โอเคครับ
ลุงครับ
หืม
คนเมื่อกี้ชื่ออะไรครับ
ไอ้นี่ไง อ่าบังบังอยู่นครบาลอะ
บังจัดเหรอ
บังจัด
อ๋อ
ถ้าถ้าถ้าไอ้เซิร์กถ้าไอ้เซิร์กไม่เคยอยู่กับไอ้เซิร์กกูไม่เอาหรอกนะ
ขยันอยู่ลุงขยันอยู่
ไม่กูเห็นอยู่ว่าอยู่แบบยี่สิบสี่เลย
ใช่ใช่บางจัดอะ พูดน้อยพูดน้อยลุงแล้วก็ไอ้นี่
เหมือนลุงทอม feel เหมือนลุงทอม
รับฟังใช่ feel ลุงทอมเลย
feel ลุงทอม feel ลุงทอมกูต้องการคนอย่างลุงทอมเพิ่มอีกสักคนหนึ่ง
อะไรก็ได้ง่าย
ตอนนี้อีกคนหนึ่งที่กูคิดไว้น่าจะเป็นนักดนตรีนะ อยากได้สักคนหนึ่ง
พี่ไทย
นักดนตรี
พี่ไทยร้องทั้งวันนะลุง
ร้องไม่พัก
ๆสภาพไอ้
สภาพ
สภาพ
ร้องไม่หยุด
ร้องเพลงชาติร้องเพลงชาติตรงคีย์หรือเปล่าไอ้ไทยเนี่ย ไอ้สัตว์
ตัดเลือดกูอีกแล้ว
ไม่ข้อ
ตัดเลือดอีกแล้ว
ครับยากันเทเซอร์ให้เรียบร้อยเด้อ
ลืมอาบน้ำ พี่ดูถูกคนในแก๊งพี่เกิน กูดูผิดมั้งไอ้เหี้ย กูดูผิดมั้ง กูร้องเพลงกูดูผิดมั้งไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยดูแต่ละคนร้องเพลงเนี่ยโอ้ไอ้เหี้ยอ๋อนักร้องเสียงเพี้ยน
เขาเขาอันนี้เขาอุ้มกันเองเหรอพี่น่าจะอุ้มแซด
โอ้โหเขา
พี่โน่เลย
เขาตีกันสักทีวะ
พี่โนเดครับ
เขาน่าจะอุ้มกันเองอะพี่เนี่ยโดนจับ
พี่โนมาสายต้องโดนอะไรนะเด็กดื้อเด็กดื้อ เฮ้ยทุกคนพี่โนมาสายว่ะทำไงดีวะ
ซอมบี้เบาได้เบาเนื้อนอนนนน
พี่โนอยู่ไหนอะ พี่โนไปไหนอะ
ขับขับไปแล้วครับ
ไปไหนอะ
ไม่ไม่รู้ครับ
ไอ้ไทยจัดการพี่โนหน่อยมาสาย เอาหนัก
ถ่ายรับจบถ่ายรับจบ
รับจบอีกแล้ว ร้องเพลงก็พี่ไทย
ไปไปไป ไป
เฮ้ยกิ้วขับฝนตอนหิมะลื่นโคตรเที่ยเลยสามห้าห้าสิบอะ แสบตาไม่เหลือซอสเหรอฮะตาจะพังแล้วเนี่ย อุ้ยไอ้เฮียเหล็กไม่มี เงินแดงโคตรเยอะแต่เหล็กไม่มี
เงินแดงเหมือนจะเอาไว้คราฟยากันเทเซอร์ครับลุงตอนนี้
ไอ้เหี้ยสองมาจากไหนอะ อันนี้ใครเอามาแจ็คเหรอ
ไม่อะบอสบอสหามา สองแสนเหล็กอยู่ในตู้ผมสองสองสามพันนะครับ ต้องไปขนนะครับ
เงินแดงมีแต่สภาพเหล็กไอสัตว์
ในตู้ก็ผมไปก็ได้ครับเหล็กอะ
ไม่เหล็กกูก็มีแต่มันอยู่เลเบลไงประเด็นอะมันไม่ได้อยู่บ้านไง
ขนมาไหมครับ
ไม่เป็นไร เลเบลก็ได้อยู่นี่มันหมดไวแจ็ค เอาไปคราฟยากันเนเซอร์ก็ได้
พี่แจ็คครับพี่
ว่า
ของกระแดงห้าร้อยครับ
ต่อเลย
ตายทันจริงๆอ่ะบอกบอกเขา
ละหลวมเลยบอกลุงคุย
ใช่ไปบอก
บอกสิเดินเดินไปบอกดิเดินไปบอกมึงเดินไปบอกดิมึงเดินไปบอกเลยว่า อ่ะอยากพักก็ต้องบอกเอออยากพักก็ต้องบอก
นานก็แบบก็ไปเลย
กลับเราจะกลับมาแล้วตาเซิร์
เกิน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  ไม่แล้วต้องบอกเขาจริง
ใครเอาถุงศพไป
บอกจริงต้องบอกจริงบอกจริงบอก
ใช่นี่
ลุงครับ
ว่า
ลุงแยงกี้พรุ่งนี้ผมลานะผมไปวันเกิดตัวเองครับ
วันเกิดมึงแล้วเหรอไปไหนไปเที่ยว
ใช่ครับ ก็จะไปไหนได้ครับลุงก็ต้องเฮดบีในบ้านนี่นะครับ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ครับ
ไอ้ม่วงได้แหวนยัง
ยังครับลุง
เงินในตัวมีเท่าไหร่
เงินตอนนี้มีสี่หมื่นครับ
สี่หมื่นโอนมาให้กู เลขหนึ่งหนึ่งหก
หนึ่งหนึ่ง
เอามาสามหมื่นก่อนเก็บไว้หมื่นหนึ่ง
ครับ
เก็บไว้ครับยา
เฮ้ยเรียกเรียกเรียกพระเจ้ามาดิเอาแหวนให้ ไอ้นี่ดิ ให้ม่วง ไอ้สมอยู่ไหนอะอันนั้นใครวะน่ะหัวทองทองอะ ไอ้สม
ไม่มีไปไปไป
มีตังค์เท่าไหร่
ลุงทอม แปดหมื่นครับพี่
เลขอะไร
กระเป๋าสี่สิบสามครับ
ไอ้สัตว์สมมีแปดหมื่น กูกำลังชอบ
เอา
เอาไปซื้อแหวนให้ไอ้ม่วง
ไปไม่บอกอีกแล้วเหรอ
เหี้ยสภาพ
รอบที่แล้วกูก็โดนหยิบตัวแดงไป
ไอ้เฮียมือแบบ
ไอ้ม่วงมึงไม่มีตังค์เหรอ
โอนให้ลุงไปแล้วครับสามหมื่นครับเหลือเหลืออยู่แค่นั้นแล้วพี่
เฮ้ยกูลืมไปว่ากูจะขายอะไรวะ
ใช่พี่เพิ่งเอาไปตีปลาฉลามเมื่อคืน
ผมจำได้ว่าผมจะขายเฮ้ยกูลืมไปว่ากูมีสมบัติอยู่ไอ้สม
ใช่ครับ
กูมีอพาร์ตเมนต์ไอ้เหี้ยกูมีสมบัติอยู่
นั้นพี่ให้ใครเช่าอยู่ฮะ
ไม่ไม่มีตอนเนี้ยเป็นเป็นชื่อของไอ้เฉินไอ้เกียร์หรือว่า
มึงมีรถแล้วมึงไม่อุ้มใหม่
ไอ้นี่ไปแล้ว
ไปทำไม
ขายขายเลยสักสองล้านอ่ะอพาร์ตเมนต์ของกูมีขายอยู่ มีเงินอยู่สองล้าน
อันนี้ใครมันจะซื้อไหมฮะ
น่าจะมีอ่ะมึงประกาศขายดิ
อยู่วะพี่จอนลุงลังมันอยากได้บ้านพี่ไหม
ให้ลุงทอมลุงทอมประกาศขายบ้านก็ได้ขายขายอพาร์ตเมนต์ครับ ไม่รู้โซนไหนจำไม่ได้แต่ว่ามีอพาร์ตเมนต์อ่ะติดหรูอยู่อ่ะ
เก็บยันรถไว้
ราคาค่อยว่ากันดู
จำได้ว่าดอกกุญแจดอกละห้าแสนครับที่เขาขายกัน
อันนี้อันนี้มีสองดอก
ตู้ย่างดิในตู้
ใช่นี้มีสองดอกใช่สองดอกห้องห้องละ
ดอก
เตียงคู่เตียงคู่
สองดอกก็น่าจะล้านหนึ่ง
ราคาขึ้นครับน้อง
ราคาขึ้นเหรอ
เออ
ไหนพี่โนไปไหนไปเปลี่ยนเสื้อเหรอ
ไฟไหม้จุก
พี่โนมาแล้วใช่ไหมครับ
ไหนพี่โนอ่ะอันนั้นไอจีปะ ไอจีอันนั้นไอจี
ไอ้เหี้ยไฟแช็กไหม้ตัว
ไม่ผมอยู่นี่ลุง
ไอจีอยู่นี่ครับลุง
อันนี้พี่โนปะพี่โน พี่มาสายไอ้ไทยจะพูดอะไรกับพี่อ่ะจัดการดิพี่โนมาสาย ไอ้ไทย
ครับพี่โนพี่ทำไมพี่โนมาสายครับพี่
เฮ้ย
อ่า ไม่มีอะไรพี่ผมแค่จะเช็คชื่อไงเพราะว่าขาดคนไง
กูทำงานทำการกูมั่งดิไอ้เหี้ยพี่จะแดกแล้ว
ได้ยินไหมครับ ไอ้ไทยได้ยินแล้วครับ ครับพี่โนพี่มีอะไรพี่กิ้งเดียวพอพี่กิ้งเดียวพอผมไม่ได้ว่าอะไรอยู่แล้ว
กูก็รีบมาแล้วกูก็เต็มที่แล้วจะติดงานอยู่
เจตสกงเจตสกียกหน้าเบาๆนะพี่เป็นห่วง
เข้าบริษัทมา
ยี่ใดนี่นะยี่ใดเนี่ยยี่นี่ปี
เออนอนแป๊บนอนแป๊บนอน
ใช่พี่ช่วงนี้น้ำเหนือลงแล้วพี่ระวังหน่อยพี่ เป็นห่วงไม่ใช่อะไร
ไอ้เหี้ยตอนนี้มึง top จัดเลยนะไอ้เหี้ย on top จัดเลย
top form top form top form
top form จัด
ช่วงนี้แบบไทยแบบไม่มีใครเอาไทยเลย นอกจากประตู
ก็ได้ข่าวว่าไอ้แจ็คไม่เอามึงไม่ใช่เหรอไอ้ไทย
ใช่แจ็คเพื่อนแจ็ค
มึงเลือกฝั่งเองอ่ะไอ้เหี้ยมึงเลือกฝั่ง
ผมไม่ได้เลือกฝั่งครับคุณลุงคือแบบว่าผมแบบผมไม่ได้เลือกเลยเขาแบ่งเขาบอกให้ไปอยู่กับพี่มึงเลย ผมทำอะไรได้ครับ
กูแสบตาจากไว้สัตว์ทีเนี้ย
บอกแล้วให้ใช้ออฟตัสครับ
ใช้อยู่ไอ้สัตว์
โอ้โห
ลุงต้องปรับไอ้นี่ลุงต้องปรับไอ้นี่โพส เอฟ เอ็กซ์ ลุงเป็นเป็นแค่ normal ลุงปรับยังคือภาพจะแบบสบายตาจัด
smooth เลยครับ
ตอนแรกผมปรับแบบลุงอะ ultra แน่เลยโคตรแสบตา นี่แจ็คสอนโพส F S X โพส S X อะไรก็ไม่รู้อะเป็น
ติดไอ้ม่วงติดเหรอมึงถึงได้โดนอุ้มเนี่ย ทำอะไรโดนอุ้ม เข้าคุกก่อน
ไปเดี๋ยวเตรียมตัวไปเลเวลกันทุกคนพร้อมยัง
สี่ป่ะ
ไอ้
ไม่ข้างบนยังไม่พร้อมเลย
ไอ้ม่วงยังครับไอ้ยากัน taser ไม่ได้ใช่ปะ
เออข้างบนใช่ปะ
ไม่มึงได้แหวนยังมึงได้แหวนยัง
กระเป๋า
ปล้นปล้นต้องต้อง
ยังเลยครับลุงไอ้ก็
แจกเพื่อน
พี่ลองเปิดดู
คลิปได้นี่หว่า
ไปกับส้นตีนไปไทยไป
หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งห้าศูนย์
อ้าวผมปล่อยไม่ลงด้วย
ติดอะไรแล้ว
ไม่มีเดี๋ยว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 มึงจะเท่าไหร่เดี๋ยวกูดีไปตู้ให้
สอง
สองพันนะ
สมหน้ามือไทยมึงเลือกฝั่งอ่ะ
ไม่ได้เลือกครับคุณลุง ดูดิ ผมโดนกระทำอย่างเดียวเลยช่วงนี้
ไทย
ไอ้กิโลมึงยังขำอีกแล้วเนี่ย
เอา
ไอ้กิโลมึงสั่งด้วย
ไม่ขายเท่าไหร่ครับ
อะไรลุงทอม
ห้องห้องห้อง
อะไรนะ
อพาร์ตเมนต์ที่ลุงจะขายครับ
ไม่คิดว่าเท่าไหร่ประมาณเขาเขาเอาเท่าไหร่อ่ะไม่รู้อ่ะลุงทอมผมซื้อมาล้านห้า
เอดีไม่มีเหล็กมีเหล็ก
ต้องไปเอาเหล็กมารอรอรอ reset รอบหน้าก็ได้รอ reset รอบหน้า
ห้าแสน
reset รอบหน้าก็ได้โอเค ฮะหยิบเท่าไหร่
จะขึ้นอยู่แล้วช่วงนี้
หาเรื่องโดนด่ากับมึงอ่ะ
เขาบอกว่าอสังหา ยิ่งเก็บยิ่งแพง
ใช่
ลุงทอมลุงทอมลองเรียกไปสักสามสี่ล้านก่อนนะลองดูเผื่อ
บอกเผื่อต่อบอกเผื่อต่อ
เผื่อต่อลุงทอม
โอ้โห
เลยอ่ะ
ไม่ไม่ก็แกะเขาต่อไง
สายขาดตั้งแต่สาม
ไปพร้อมยังอ่ะใครอยู่บนบ้านอ่ะพี่โน่มายังอ่ะพี่โน่นอนเสร็จยัง
โน่มาแล้วครับ
ไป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 เจอกันเลเวล ไปเตรียมเกาะเตรียม
เลเบลไปเลเบลไปเลเบล
วอเก้าด้วยนะ
เออวอเก้าด้วยวอเก้าตลอดถ้าไม่ได้อยู่ในวอตำรวจอะวอเก้าตลอด
ไอ้โลกี้
ดิฟเกินไอ้เหี้ยหิมะตกขับโคตรยากเลย อุ้มเหมือยากขึ้นนะเนี่ยไอ้เหี้ยหิมะตกเนี่ย ขอบคุณคารินคารินด้วยนะครับผม ขอบคุณด้วยนะครับยินดีต้อนรับนะครับหนึ่งเดือนนะครับวันนี้ขอสักเนี่ย สามพัน sub หน่อย sub ร่วง เออ ซี แปด อยู่ไหนวะ ซี แปด อยู่กับโทนี่เหรอ เราต้องเอาต้องเอารถโทนี่มานะ ซี แปด เพราะต้องเอาคนในแก๊งมาใช้นะเนี่ย เฮ้ย ซี แปด เราอยู่ที่ใครวะ โทนี่ปะ
ก็เราจะโทนี่ครับ
เออใครเดี๋ยวเดี๋ยวติดต่อโทนี่เอา ซี แปด เพราะว่าเดี๋ยวเอาต้องเอาไปให้แก๊งใช้ด้วย เพราะโทนี่ช่วงนี้น่าจะไม่ว่าง ใช่เราต้องเอามาใช้อุ้มครับจำนวนรถเราต้องใช้ แท็กแท็กคนในแกแท็กเราน่าจะมีเยอะมากที่สุดแก๊งอื่นๆแล้วนะ
อดตายถาวรต้องเกรงละพี่
อืมใช่ใช่ฮะ อาแปดกินคนจาด ที่หิมะแม่งภาพสวยดีวะ เออแล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมไป test ระบบไอ้นี่ด้วยเดี๋ยวรอเซิร์ฟดีอีกทีหนึ่งก่อนเดี๋ยว test ระบบ นี่ ลุงไก่
ยอ่าพวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึงปุ้มตุ้มซูเปอร์เกิร์ลกูเต็มละอู้อู้แล้วก็ จี ที ไอ อีกอู้อู้ get it มาได้ real life อู้อู้อู้เลยฮะอู้ feel like the king feel like this this deep around เมือง Familiecity อ่ะ เจ เค real อ่ะ fuck you wanna be อ่ะ get it มาได้ rich อ่ะ real family
แบบโนรีพวกมึงอยากจะเกิดไอ้สัตว์ไม่อยากจะโชว์อีกลากศพมึงเข้าตู้แล้วก็จะบินกูตีปีกเขาว่า